สวัสดีครับ วันนี้ผมอาโปนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาทำแพนเค้กนะครับ วันนี้ผมสอบเสร็จแล้วนะครับ และผมมีเวลาว่าง ตั้งหลายวันเลยนะครับ แล้ว ตอนเช้าเนี้ยผมไม่มีอะไรกินเลย ผมก็มาทำแพนเค้กนะครับ ซึ่งวัตถุดิบในวันนี้มันก็คือ แป้ง ไข่สองฟอง แล้วก็ นมนะครับ ส่วนท็อปปิ้งก็คือ มันจะเป็นของที่เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย เรนโบว์ น้ำผึ้ง และช็อกโกแลตชิพ ส่วนเนยนะครับ ก็จะเอามาทากระทะนะครับ แก้วมังกรเนี่ยครับ ก็จะกินคู่กับแพนเค้กนะครับ มีส่วนช่วยที่ทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนขั้นตอนทำขั้นแรกนะครับ ใส่นมลงไป ให้หมดเลยนะครับ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่ไข่สองฟองนะครับ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วนะครับ เมื่อตีเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ เตรียมการทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่แป้งทีละสองช้อนนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ตอนนี้ ส่วนผสมของผมเข้ากันแล้ว ก็ใส่อีกละสองช้อน
เพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ
แล้วก็คนนะครับ เมื่อผสมเข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็พักไว้สิบห้านาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ เอาเนยใส่ลงในกระทะนะครับ แล้วก็ ใส่แป้งที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้นะครับ เทลงไปนะครับ ว้าว น่ากินจัง อดทนไม่ได้ ตอนนี้นะครับ แม่ของผม ราดน้ำผึ้งกับ แก้วมังกรให้นะครับ ทีนี้ผมก็จะราดท็อปปิ้งอีกสองอย่างก็คือ ช็อกโกแลตชิพกับ rainbow นะครับ เริ่มกันด้วย rainbow ก่อน แล้วก็ช็อกโกแลตชิพครับ ช็อกโกแลตชิพอีกหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาน่ากินมาก สวยมากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็เอามาทานกับเต้าหู้ กับน้ำเต้าหู้นะครับ อาหารเช้าของผมก็คือเป็น แพนเค้กกับน้ำเต้าหู้นะครับ ใครมีน้ำผลไม้หรือนมก็สามารถทานกับแพนเค้กได้นะครับ วันนี้ผมหิวแล้วขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย